ถ้าพูดถึงบุคคลที่หาได้ยากในโลกนี้นะครับจะมีอยู่สอง ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือบุพการีชน บุพการีชนท่านหมายถึงว่าบุคคลผู้ที่มีอุปการะคุณมาก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ยท่านหมายถึงพ่อกับแม่ คือพ่อกับแม่นี่ได้ชื่อว่าเป็นบุพการีชน เป็นผู้ให้ อุปการะคุณต่อลูกเป็นผู้ให้การเลี้ยงดูแก่ลูกนะครับ แล้วก็พ่อกับแม่นี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกเลย เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจเป็นผู้ให้อะไร ไม่รามือนะครับไม่เคยรามือเลย นี่คือ บุพการีชนก็หมายถึงพ่อแม่นั่นเองนะครับนี่คือบุคคลที่หาได้ยาก ประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่สองเขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตา หมายถึงว่าบุคคลที่รู้คุณ แล้วก็ตอบแทนคุณครับ เราอยู่กับใครก็ตามเราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เรารู้คุณ รู้คุณสิ่งนั้นรู้คุณบุคคลนั้น นี่เรียกว่ามีความกตัญญู เมื่อเรารู้คุณแล้วมันยังไม่เพียงพอเนี่ยมันต้องตอบแทนคุณมันต้องมีกตเวทิตา เป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ย ส่วนมากเราจะพูดถึงแต่คำว่ากตัญญูคือรู้คุณอย่างเดียว มันยังไม่ใช่เป็นบุคคลที่หาได้ยากนะครับ บุคคลที่หาได้ยากมันจะต้องประกอบไปด้วยการรู้คุณและก็ตอบแทนคุณก็เรียกว่ากตัญญูกตเวทิตา เรามีพ่อมีแม่ได้ชื่อว่าเป็นบุพการีชน เราต้องเลี้ยงดูท่านต้องตอบแทนท่าน นั่นแหละจึงเรียกว่าเป็นกตัญญูกตเวทิตาชน กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน กตัญญูให้งามตามสมควรคนดีล้วนต้องหมั่น กตัญญู นี่คือบุคคลที่หาได้ยาก สองประเภทครับ